ความรักครั้งถัดไปนะคะ จะเป็นใครเราลองมาฟังคำทำนายนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีช่องทางในการติดต่อ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าความรักครั้งถัดไปเนี่ย เขาจะเป็นใคร ราชินีเหรียญ ราชินีถ้วย ราชินีไม้ เอ๊ย ยังไงเนี่ยนะคะ ไพ่ราชินีมาหมดเลย ขอดูซิ กงล้อแห่งโชคชะตา ห้าเหรียญ โอเค The Moon ขอดู The Moon สิ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ขอสี่ถ้วยอีกใบ โอเคค่ะ สี่ถ้วยกับห้าไม้ค่ะ ความรักครั้งถัดไปนะคะ ดูเหมือนว่า เขาคนนี้นะคะ สิ่งแรกที่หมอมองเห็นเลย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ mindset ของเขาอะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินเป็นหลัก การทำงาน การหาเงิน การที่ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในสถานะที่ฐานะปานกลาง เขาก็อยากจะกลายเป็นคนร่ำรวย คือบางคนเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออยากจะไต่ระดับชีวิตตัวเองอะ ตำแหน่งงานให้สูงขึ้นไปเป็นระดับผู้ระดับบริหารนะคะ ระดับสูง แต่ถ้าใครที่เขามีธุรกิจอยู่แล้วอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่เป็นคนที่เก่งฉลาดการเงินมั่นคง และเขามักจะมีไอเดียต่างๆในเรื่องของการพัฒนาต่อยอด ดังนั้นสิ่งที่คุณสบายใจได้ว่าความรักครั้งถัดไปของคุณอ่ะ คนคนนี้การเงินการงานเขามั่นคง ถ้าเขาเข้ามาในวันที่เขายังไม่มั่นคงอ่ะ แต่ในวันข้างหน้าเขาจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่กลายเป็นคนที่ฐานะการเงินการงานมั่นคง และคุณน่ะสามารถที่จะพึ่งพาเขาได้นะคะ ทีนี้ พลังงานของ ไพ่ The Moon ห้าเหรียญ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย หมอสัมผัสได้ว่าคุณกับเขาน่าจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ มันมี energy ของโชคชะตาที่มันมีการวนเวียนวนเวียน ไพ่ The Moon น่ะก็พลังงานที่แบบเหมือนยังคิดถึงอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญน่ะมันเหมือนแอบรอนะคะ แอบรอแอบคิดถึงแอบโหยหาบรรยากาศมันจะออกแนวโหยหานะคะ ทีนี้เราก็ขยาย The Moon ไปที่สี่ถ้วยแล้วก็ห้าไม้ เหมือนกับว่าคนคนนี้กับคุณอ่ะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมา บางกรณีก็คือเป็นคนคุยนะคะ เป็นคนคุย ซึ่งตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ คุณก็เลยไม่เลือกเขา หรือในตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา เขาก็เลยไม่เลือกคุณนะคะ อันนี้กรณีที่เป็นคนคุยเป็นตัวเลือก และกับอีกประเด็นหนึ่งมันจะเป็นในความสัมพันธ์ที่แบบ เอ่อ เป็นแฟนกันนั่นแหละ แต่พอได้เรียนรู้กันแล้ว มันเข้ากันไม่ได้ ทัศนคติความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน หรือจะพูดตรงๆคือณเวลานั้นน่ะ ลองคุยกันแล้วอ่ะ มันเข้ากันไม่ได้จริงๆ มันปรับตัวเข้าหากันแล้วอ่ะ ไม่ได้จริงๆ มันก็เลยต้องมีการแยกย้ายกันไป หรือแม้แต่บางกรณีก็คือคุณกับเขาอาจจะไปเจอกันในลักษณะที่เวลาที่ไม่ใช่ เวลาที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่น เจอกันตอนที่คุณหรือเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไปเจอกันในเวลาที่ไม่ใช่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาคนนี้กำลังจะมีการวนเวียนกลับมานะคะ จะมีการวนเวียนกลับมา เพราะว่าโชคชะตาของคุณกับเขาในเวลานั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่จังหวะมันอาจจะไม่ใช่ แต่ตอนนี้เหมือนจะถูกจังหวะแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นเวลาที่คุณกับเขาอ่ะจะได้กลับเข้ามาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ การกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์อ่ะจะไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ ขอสามใบนะคะ เจ็ดดาบ อัศวินถ้วย แล้วก็สองเหรียญ ขอดูสองเหรียญสิ จะไปในทิศทางที่ดีไหม มันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันน่ะ นะ เพราะสิ่งที่เห็นตรงนี้หมอว่ามันก็ยังจะมีประเด็นปัญหาเก่าๆ ถ้าตอนนั้นที่คุณกับเขาจบกันไปอ่ะ มีประเด็นปัญหาอะไร รู้สึกว่ามันก็จะยัง ยังไม่ถูกแก้ไขกลับมาแล้วก็ต้องมาเจอปัญหาเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่ามันมีการกลับมาแหละ แต่ว่าพอกลับมาแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ อย่างเช่นบางคนอ่ะก็จะมีในเรื่องแบบคุยสองคนนะ คุยซ้อน แอบคุย แอบคบซ้อน หรือบางคนก็จะเป็นในลักษณะที่ชอบมามาหายหาย คือไม่ได้มีใครแต่ว่าชอบมามาหายหาย เดี๋ยวตอบมั่งไม่ตอบมั่ง เออ เจอตัวยากจริงๆ ทำตัวลึกลับจริงๆ มามาหายหายนะคะ หรือบางคนก็คือแบบจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ไม่ดี ก็คือบางคนก็โฟกัสเรื่องงาน ก็เอาแต่งานอย่างเดียว จนลืมที่จะมาเติมเต็มหัวใจของคนข้างๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระวัง เพราะมันมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับไปเป็นปัญหานั้นอีกนะคะ ถ้ากลับมาครั้งนี้อยากจะให้ไปต่อแบบในทิศทางที่ดีเลยอ่ะ ต้องทำอย่างไร เสียดายเนาะ เพราะว่าถ้ากลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าเขามาใน ในรูปแบบที่เขาพร้อมมากเลยอ่ะ พร้อมเปย์ พร้อมดูแลเลยนะคะ มาดูซิ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ที่กลับมาครั้งเนี้ย มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ ต้องทำยังไง ขออีกใบ สิ่งแรกเลยนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาเก่าๆ ที่เรากับเขาเคยมีประเด็นกัน ตรงนั้นน่ะคือตัดจบไปเลยนะคะ ไม่รื้อฟื้น ไม่เอาปัญหาเดิมๆกลับมาพูด ไม่เอาสิ่งที่มันเคยทำร้ายจิตใจกันและกันอะกลับขึ้นมาเป็นประเด็น แล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย อยากให้ไปในรูปแบบอย่าเพิ่งไปทำอะไรให้ ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเราหรือเขาอะรู้สึกอึดอัด คืออยากให้มันเป็นบรรยากาศแบบชิลๆสบายๆเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่มาถึงก็แบบ กดดันจริงจังซีเรียสเอาสถานะเอาความชัดเจน ถ้าอย่างนั้นมันจะเกิดความอึดอัด บอกเลยว่าทั้งคุณและเขาอะจะมีนิสัยอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือเป็นคนที่อีโก้ทั้งคู่ เป็นคนที่ลักษณะแบบไม่ค่อยยอมอะนะคะ ออกแนวอีโก้ ออกแนวสั่งการควบคุม มีความเป็นผู้นำ มีความคิดเป็นของตัวเอง ดังนั้นอ่ะ เหมือนราชาแบบ Emperor กับราชาดาบเขาแข็งอ่ะ แข็งกับแข็งมาเจอกันอ่ะ นะคะ ดังนั้นจากที่หมอมองเห็นไพ่ที่ว่าแข็งทั้งคู่อ่ะ อาจจะต้องมีการปรับหน่อยนะ ปรับให้มันดูสมดุลขึ้นก็คือให้มีความอ่อนโยน ให้มีความละมุนขึ้น นะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองแข็งเกินไปพูดแรงพูดตรงพูดห้วน ก็อาจจะต้องปรับคำพูดให้มันมีความซอฟต์ให้มันมีความอ่อนโยนและน่ารักขึ้น และใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบชอบอีโก้ชอบสั่งการชอบเผด็จการควบคุม ก็อาจจะต้องปรับหน่อยนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่แข็งกับแข็งมาเจอกัน มันมีแต่หัก มันมีแต่พังนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือ อยากให้ดำเนินความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของการที่เหมือนห่วงใยใส่ใจกัน มีอะไรก็ให้แคร์กัน คือรักและแคร์ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แบบว่า ฉันต้องได้สิ่งนี้ ไม่ว่าคนคนนั้นอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ จะต้องเหนื่อยยากลำบากยังไงเพื่อทำให้เรา ฉันไม่สน ฉันรู้แต่ว่าฉันต้องเป็นฝ่ายได้รับสิ่งนั้น ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเราต้องมาเติมเต็มกันละกันอ่ะ เราทำดีให้เขา เขาทำดีให้เรา ดูแลกันไปอ่ะ แบบ feel feel แบบห่วงใยใส่ใจดูแล แต่ไม่ใช่ feel แบบคนนึงดูแลแล้วคนนึงรับ อย่างเงี้ยก็คงจะไปต่อกันยากนะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ The Key of Love นะคะ ห่างไกลใจจาง ผลประโยชน์นะคะ ปราสาททราย ละเลงไฟ แล้วก็โอเค ขอดูใจพังสิ ใจพังคืออะไร โอเคค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้ห่างกันไปน่ะ มันเหมือนกับว่าเขาอะรู้ตัวแล้วว่าเหมือนเขาหลงระเริงวูบวาบไปกับสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆ จะพูดตรงๆก็คือเขาทิ้งคุณเพราะว่าเขาหลงไหลไปกับสิ่งอื่นก็ได้ แต่พอเขาได้ไปสัมผัสสิ่งนั้นน่ะ เขาได้เรียนรู้แล้วอะว่าสิ่งนั้นที่เขาลุ่มหลงหรือหลงระเริงไปจนทิ้งคุณไปอะ มันเป็นเพียงแค่มายานะคะ มันไม่ใช่ความรักที่จริงจังนะคะ เขาก็เลยเหมือนคิดได้ คิดได้แล้วนะคะ คิดได้แล้วว่าคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆอ่ะก็ยังเป็นคุณ และตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ เขาต้องการที่จะให้เรากับเขาอ่ะได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน หรือจะพูดตรงๆก็คือช่วงที่ห่างกับเราไปอ่ะไปคบกับคนอื่นแล้วมันไปกันไม่ได้ เลยกลับมานึกถึงเรา เราเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีที่สุด เคมีตรงกัน ดูแลและใส่ใจเขาได้ดีที่สุด ต่อให้เขาจะไปไปมามารักเลิกเลิกเลิกกี่ครั้ง ท้ายที่สุดแล้วเราก็ให้ให้โอกาสเขากลับมาเสมอนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ